สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ TK Tarot นะคะ มาค่ะ เราเข้าเดือนกันยากันแล้วนะคะ ขอโทษทีนะคะสำหรับเดือนนี้ที่มาช้านะคะ มาช้าก็ ยังดีกว่าไม่มาเนาะ เรามาทำการเลือกตามกองไพ่หน้าไพ่กันดีกว่านะคะ วันนี้มีให้เลือกทั้งหมด 3 กอง กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 นะคะ จะแตกต่างกันเฉพาะไพ่ด้านหน้าเฉยๆ แต่ที่เหลือคือเหมือนกันนะคะ ลองมาดูกันว่าธีมหลักๆในเดือนกันยา สิ่งที่เราจะเจอในเดือนกันยาคือเรื่องอะไรยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็ลองมาดูว่าไพ่มีคำแนะนำอะไรไหมในแต่ละเรื่องที่เราจะเจอ แต่ละกองสิ่งที่จะเจออาจจะไม่ได้เหมือนกัน หรืออาจจะมีบางกองที่เหมือนกันนะคะ ลองทำสมาธิดูนะคะ แล้วก็ลองเลือกกันดูนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 เลือกตามหลังไพ่ได้เลยนะคะ หรืออาจจะเลือกตามกองไพ่นี้ก็ได้นะคะ กองที่แรกนะคะ โทษทีค่ะ กองที่ 1 นะคะ เราใช้เป็น Earth Card นะคะ แล้วก็กองที่2นะคะเป็นไพ่สำหรับนี้นะคะ แล้วก็กองที่ 3 ก็เป็น กองที่ 3 นะคะ ลองเลือกทำสมาธิแล้วก็เลือกกันดูนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ขอเริ่มด้วยกองที่ 1 ก่อนนะคะ มาดูว่าธีมหลัก คืออะไร จะเปิดใบแรกเลยหรือว่าเปิดใบที่ 3 สุดท้ายดี เอาเป็นใบสุดท้ายดีกว่า มาดูว่าไพ่ว่ายังไงกันบ้างนะคะ 4 ดาบ 3 ถ้วย แล้วก็มีPage of Swords นะคะ ก็ต้องบอกว่า ในช่วงประมาณตอนช่วงต้นเดือนนะคะ อาจจะต้องแบบอยู่เงียบๆหรือเปล่า ไม่ค่อยได้คุย ไม่ค่อยมีการติดต่อสื่อสารไหม หรืออาจจะหมายถึงว่าเป็นการที่จะต้องหาความรู้อะไรเพิ่มเติม หรือว่าอาจจะไม่ใช่ความรู้ก็ได้ แต่ว่าเป็นการหาคำตอบอะค่ะ เหมือนกับอยู่กับตัวเองอะค่ะ อยู่นิ่งๆเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะหมายถึงว่า ถ้าบางคนอาจจะมีในเรื่องของปัญหาเรื่องสุขภาพก็ได้นะคะ แต่ว่าบางคนที่สุขภาพดีก็อาจจะเป็นในเรื่องของการแบบ อยู่คนเดียวปลีกวิเวก หรือแบบถึงจะอยู่หลายคนแต่ก็อยากอยู่แบบเงียบๆ ไม่อยากอยู่กับใคร ไม่อยากคุยกับใคร หรืออาจจะอยู่ในช่วงที่แบบว่าwork from home ไม่ค่อยได้คุยกับใคร อยู่คนเดียวขาดการติดต่อสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพนิดหนึ่งนะคะ 4 ดาบนะคะ ในช่วงต้นเดือนเฉยๆนะ อาจจะเป็นในตั้งแต่ช่วงศีรษะลงมานะคะ จนถึงช่วง หน้าอก อาจจะเป็นกรดไหลย้อน ภูมิแพ้ปอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หายใจไม่ค่อยออก ความดันแน่นหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยให้ระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็คำแนะนำนะคะ แนะนำว่าในช่วงต้นเดือนค่ะ ถ้าเป็นไปได้นั่งสมาธิ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าไพ่อันอื่นๆจะบอกว่ายังไงกันบ้างนะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้อะค่ะ ในช่วงต้นเดือนแนะนำในการนั่งสมาธิ แต่ถ้าจริงๆอะก็ควรนั่งให้ตลอดนะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับอารมณ์ว่าแบบปลีกวิเวกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในช่วงกลางเดือนนะคะจะได้มีการเฉลิมฉลอง มีโอกาสอะไรเข้ามา อาจจะได้พบเจอคนรักความรัก หรืออาจจะหมายถึงว่าได้เจอกัลยาณมิตรใหม่ เจอเพื่อนใหม่ หรือได้มีการแบบรวมตัวสังสรรค์ ตอนนี้เขาก็ เปิด แล้วอะเนาะ บางที่อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบเฮ้ยนัดเจอกัน แฮงเอาท์ ไม่ได้แบบมาคุยไม่มาเจอกันเลย อาจจะไปสังสรรค์ไป enjoy eating กันอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ในช่วงปลายเดือนนะคะ ก็ต้องบอกว่าอาจจะได้มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ หรืออาจจะมีปัญหาอะไรเข้ามาที่ทำให้คุณต้องแก้ไข แล้วก็ระวังในเรื่องของการมีปากเสียงกับบริวารนิดนึงนะคะ ให้ พยายามแบบ เหมือนใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็แบบ เหมือนพยายามแบบควบคุมอารมณ์นิดนึง อย่าหุนหันพลันแล่น เพราะว่าเด็กดาบมันเป็นอารมณ์ของความที่แบบหุนหันพลันแล่น บางทีพูดจาอะไรไปไม่คิดอะไรอย่างเงี้ย พยายามมีสติเยอะๆ ทำไมถึงแบบกองแรกให้ทำสมาธิ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเนื่องจากว่า เอ้ย ถ้าคุณมีสมาธิอะไรอย่างเงี้ย ในช่วงปลายเดือนเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้แบบมีสติรับมือกับมันได้ แต่ว่าไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามา ต้องบอกไว้เลยนะคะว่าคนกองแรกสามารถรับมือกับมันได้แน่นอน แต่ว่ามีปัญหาเข้ามาให้คุณแก้แน่นอน หรืออาจจะหมายถึงว่ามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามา อาจจะเป็นในเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องของพวกเทคโนโลยี worldwide อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงว่ามีการที่จะต้องแบบตัดสินใจที่จะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างเป็นการศึกษาหาความรู้แต่แบบเพิ่งอยู่ในช่วงของแบบ เริ่มต้นอะไรเงี้ยกำลังแบบขอดู detail ก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ เรามาดูกันว่าไพ่แนะนำยังไงต่อนะคะ วันนี้เราใช้ตัวใหม่ของเราด้วยนะคะ Tea Leaf นะคะ มาดู Job Breaking นะคะ Natural and Tree Broken with Bone Bear นะคะ แล้วก็ Bell อ๋อโอเค มา อุ๊ย คือแบบเกี่ยวกับเรื่องของหมาเยอะมากเลย อันนี้ก็กระดูกหมา อันนี้ก็หมาเนาะ น้องหมา ก็ต้องบอกว่า เหมือนกับเดือนนี้ค่ะ การที่คุณได้เจอเพื่อน หรืออาจจะหมายถึงว่ามีการนัดเจอเพื่อน อาจจะเป็นเพราะว่ามีปัญหาอะไรเข้ามาได้รับข่าวสารอะไรไหม จำเป็นต้องไปขอ ขอคำแนะนำก็ได้จากเพื่อนหรือแบบไปถามเพื่อนเฮ้ยอย่างนี้เกิดขึ้นเกิดเรื่องนี้ขึ้นจะยังไงอะไรเงี้ยเหมือนแบบเป็นการแบบว่าประชุมรวมหัวเดียวก็ หลายหัวดีกว่าหัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างหรือว่าฟังคำแนะนำของคนรอบข้างอาจจะแบบว่าไปปิ๊งปังไปเจอใครมาแล้วก็แบบเฮ้ยคนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนัดมาเจอตัวนัดมาดูตัวกันก็ได้นะคะแบบว่ามันเหมือนกับว่าเฮ้ยต้องฟังคำแนะนำจากคนรอบข้างบ้างจากเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆน้องหมาเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์นะคะก็คือแบบว่าอาจจะพบเจอเพื่อนที่แบบ ก็คือคบกันมาหลายปีซื่อสัตย์รู้ใจกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แล้วก็อาจจะเชื่อหรือว่าเอาคำพูดของเพื่อนอะไรเงี้ยแบบมันพอมีเหตุมีผลมาหักล้างกันได้อะค่ะ ระวังจะมีเรื่อง ที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันอย่างเช่นในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นได้นะคะ ให้ระวังไว้นิดนึงเพราะเขาเตือนขึ้นมาเลยเป็น danger เลยค่ะแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของเงิน especially in money นะคะอาจจะแบบว่าเป็นในเรื่องของ อยู่ดีๆ น้ำเครื่องทำน้ำอุ่นเสียเหมือนอย่างเช่นเดือนที่แล้วนะคะก็เสียเงินค่าซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นไปหรือ หม้อน้ำท่อรถหม้อน้ำรถอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีปัญหาหรืออาจจะหมายถึงว่าเสียค่าซ่อมรถเสียค่าซ่อมบ้านหรือว่า ค่ารักษาตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเป็นเงินที่แบบว่าเหมือนแบบไม่ได้คิดไว้อะว่าจะต้องเสียก็ให้ระวังนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อะเนาะก็ ขอแบบ พยายามไม่รับข่าวที่มันไม่ดีดีกว่า แต่ว่าต้องบอกเลยว่าเนี่ย เบลมันขึ้นมาขนาดนี้ แนะนำในเรื่องของการทำสมาธินะมันอาจจะเปลี่ยนข่าวที่แบบไม่ดีให้มันเป็นข่าวดีได้สิ่งอะไรที่เรากลัวสิ่งอะไรที่เราคิดไว้อย่าไปกังวลอะไรให้มันมากค่ะต้องบอกเลยว่าแบบว่า มันจะอาจจะแบบมีเรื่องอะไรที่มันเล็ดลอดอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบเรามองไม่เห็นหรืออาจจะหมายถึงว่ามาเตือนให้เรารู้ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้อาจจะเป็นในแนวนั้นก็ได้นะคะดังนั้นกองเนี้ยแนะนำในเรื่องของการทำสมาธิเนาะ จาก ปัญหาใหญ่จะได้เป็นเล็กอะไรอย่างนี้ได้หรืออาจจะหมายถึงว่าปัญหาจะได้รู้แบบเหมือนรู้แนวทางหรือว่าคิดหาทางออกที่จะแบบเฮ้ยรับมือกับมันแก้ไขมันยังไงได้กับเรื่องที่จะเกิดขึ้นแต่ว่า จะมีแบบ เข้ามาเตือนเราอยู่แล้วอะค่ะว่าเรื่องที่จะเกิดขึ้นมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรแต่เน้นในเรื่องของน่าจะเป็นเรื่องของการเงินมากกว่า เดี๋ยวมาดูว่ายังไงกันบ้างอ้อ ในช่วงต้นเดือนไม่ใช่ช่วงต้นเดือนเอาเป็นว่าแบบระวังจะมีปัญหาปากเสียงกับคนรอบข้างนิดหนึ่งนะคะหรืออาจจะหมายถึงว่า ต้องไปทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าต้องเจอคนที่เขาแบบพูดจาไม่ดีอาจจะแบบมีอะไรที่ ไปเจอคนที่เราแบบไม่ได้อยากคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเห็นเปล่าไพ่แบบเถียงกันมีความคิดไม่ตรงกันหรืออาจจะหมายถึงว่าการคุยกันเจรจากันไม่รู้เรื่องก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ ให้ระวังให้มีสตินิดหนึ่งอย่างที่บอกอย่าไปแบบอารมณ์ร้อนอะไรใส่เขาแล้วก็คุณอาจจะได้เจอหรืออาจจะได้ร่วม ต้นทำธุรกิจใหม่โปรเจกต์ใหม่ก็ได้นะคะ หรืออาจจะแบบพบเจอกับคนที่เขาแบบเป็นเจ้าสัวหรือแบบว่าเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปดีลงานกับเขาก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นคนรักก็ได้แต่ว่าคุณจะได้เจออย่างนี้แน่นอนหรืออาจจะหมายถึงว่าธุรกิจที่กำลังลงมือทำอะค่ะจะได้มีการเฉลิมฉลองเดือนนี้อย่างที่บอกเห็นเปล่ากรวดน้ำเมื่อไหร่ที่คุณกรวดมีคนเขารอรับส่วนบุญส่วนกุศลอยู่กรวดหลังจากที่สวดมนต์นั่งสมาธินะคะเสร็จแล้วลงไปกรวดจะลงไปกรวดที่ถ้าสมมุติบางคนอยู่ที่คอนโดอย่างเงี้ยจะกรวดที่กระถางต้นไม้ตัวเองก็ได้แต่ถ้ามีเวลานะคะก็แนะนำลงไปกรวดข้างล่างใต้ผืนดินนะคะทุกครั้งที่ทำไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินช่วยเหลือบริจาคทานอะไรก็แล้วแต่นึกถึงผลบุญตรงนั้นนะคะแล้วก็เอาน้ำสะอาดลงไปกรวดข้างล่างแล้วมาดูว่าไพ่ว่ายังไงกันต่อนะคะอ๋อ Welcome away fear นะคะก็คือแบบว่าเขาบอกว่าเนี่ยให้แบบเห็นไหมคะว่าสัญลักษณ์ของแบบเกี่ยวกับเรื่องของพวกอนามัยก็ได้นะในเรื่องของสุขภาพก็ได้หรืออาจจะหมายถึงว่าเอาง่ายๆว่าคือคุณน่ะไม่ต้องกลัวอะไรเลยคือให้หลีกหนีจากความกลัวไม่ให้ดึง energy ลบๆไม่ว่าสถานการณ์ที่คุณจะเจออยู่จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะหมายถึงว่าไม่ใช่ตัวเราก็ได้แต่ว่าคนรอบข้างหรืออาจจะมีส่วนที่เป็นบุคคลที่เขามีความเกี่ยวข้องกับเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวในสิ่งนั้นคือคุณจะสามารถที่จะแบบมีพลังงานอยู่เหนือความที่แบบปัญหานี้อะไรอย่างเงี้ยให้แบบหลีกหนีความกลัวไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องกลัวคือแบบสู้มันไปเลยค่ะแล้วมาดูว่าไพ่แนะนำยังไงอีกเขาบอกว่า Light นะคะก็คือแบบเหมือนกับว่าเฮ้ยอาจจะเป็นแบบตัวเราก็ได้ที่จะต้องแบบว่าเป็นที่ให้แสงสว่างหรือว่าเป็นที่พึ่งก็ได้หรืออาจจะหมายถึงว่าอันเนี้ยที่แบบไปให้คำแนะนำเพื่อนอะไรเงี้ยอาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะที่ให้คำแนะนำเขาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่เขาก็ได้ที่ให้คำแนะนำเราเนาะหรืออาจจะหมายถึงว่าแบบว่าเราอาจจะเป็นเหมือนแบบว่าเฮ้ยคนที่แบบเปล่งประกายหรือแบบว่าไม่ว่าปัญหาที่จะเจอมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะแบบมีแสงสว่างเปล่งประกายหาทางออกได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบขยายแผ่ความพลังงานดีๆก็ได้ให้กับแบบโลกใบนี้ให้กับทุกคนให้กับชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พอดีว่าไพ่ใบนี้มันมีปัญหาเรื่องของการเงินเนาะก็เลยขออนุญาตเปิดไพ่ของพี่โจเกี่ยวกับเรื่องการเงินขึ้นมานะคะว่าไพ่แนะนำว่ายังไงบ้างนะคะเขาก็เลยบอกว่า time let you นะคะก็คืออารมณ์เหมือนกับว่าให้ปรับเปลี่ยนก็ได้ปรับเปลี่ยนวิธีการใช้เงินของเรานะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันคือถ้าเป็นไพ่หัวตั้งอะเนาะมันก็จะเป็นแบบว่าเฮ้ยความกล้าก็คือสามารถที่จะชนะ แบบ เอาง่ายๆว่าแบบว่า คือ นักรบอะค่ะ ถ้าไม่จับดาบ ถ้าไม่หยิบดาบอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ คือเหมือนกับว่ามันต้องมีการฝึกฝนอะไรอย่างเงี้ย ใช้ความกล้าด้วย แล้วก็แบบรู้จักการปรับตัวอะไรอย่างเงี้ย ใช้ดาบให้เป็นประโยชน์ และอันนี้ก็ถ้ามันกลับหัวค่ะ เป็นเรื่องของการท้ามฤตยูก็อาจจะหมายถึงว่าแบบว่า เนี่ยเหมือนเป็นไพ่ใบเดียวกันเลย ก็คือแบบไม่ต้องไปกลัว ต่อสู้มันไปเลย ท้ามันไปเลย หรืออาจจะหมายถึงว่าในเรื่องของการเงินอะไรเงี้ย ก็แบบว่า เมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนใช้จ่ายง่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็วางแผนนิดนึง มันแบบอาจจะท้าทายตัวเรานี่แหละ ไม่ได้ไปท้าทายมฤตยูหรอก ท้าทายความอยากของเรานี่แหละ แต่ว่าก็ต้องแบบ manage จัดการให้มันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าปรากฏตัวตนก็คืออาจจะหมายถึงว่าเนี่ยเห็นไหมเรื่องของการนั่งสมาธิด้วย คิดไว้ค่ะว่าเฮ้ยอนาคตเราอยากได้อะไร ก็แบบว่าพยายามตั้งเป็นสเต็ปอะ แล้วก็ดูว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าวันนี้เราวางแผนเงินไว้อย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบเหมือนให้มี พลังจิต หรืออาจจะหมายถึงว่ามีความคิดที่มันแน่วแน่ อยากจะมีครอบครัว อยากจะมีบ้าน อยากจะได้รับรางวัลอะไรเงี้ย ก็คือแบบคิดภาพไว้อะ แล้วก็เนี่ยเวลานั่งสมาธิก็จินตนาการตามภาพ ทั้งในเรื่องของการเงินก็เหมือนกันนะคะ เพื่อจะได้แบบวางแผนการเงินให้มันมีพร้อมในเรื่องของอนาคตได้นะคะ แล้วมาดูกันค่ะว่าจริงๆแล้วธีมหลักของคุณคืออะไร อ๋อ Rise นะคะ ก็คือแบบว่าเหมือนเป็นการ ปลุกตัวเองให้ตื่น การลุกขึ้น อาจจะหมายถึงว่าที่ผ่านมาเนาะ เห็นเปล่าว่าเขาค่อนข้างจะแตก ไม่ว่าในอดีตอะนะ มันจะมีการแตกจะซ่อมได้ไม่ได้ยังไง ที่บอกว่าซ่อมไม่ได้เห็นเปล่าว่า เห็นเปล่า อันเนี้ยมันยังมีการที่แบบมันไม่สนิทเนาะ บางอันมันก็ยังดูแบบ เฮ้ย แตกร้าวอยู่ บางอันมันก็สนิทอะไรเงี้ย ก็ถึงบอกว่าที่ผ่านมาค่ะ ไม่ว่าอดีตมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่ปัจจุบันคุณต้องตื่นได้ละ คุณต้องปลุกพลังในตัวเอง เห็นเปล่าว่าข้างหลังอะมันเป็นสีเหลือง สีส้ม สีเหลือง สีแดง สีส้มอะไรเงี้ย มันก็เหมือนกับว่า กลับมามีพลังงานใหม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมีไฟใหม่อีกครั้งนึง ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะได้เจออะไรใหม่ๆ เช่น คนรักใหม่ ความรักใหม่ให้เปิดใจนะคะ หรืออาจจะได้เจอแบบมิตรภาพกัลยาณมิตรที่ดีอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะได้เจองานใหม่ๆ เจออะไรที่มันตอบโจทย์อะค่ะ ให้ปลุกพลังงานในตัวเองเข้ามาค่ะ แล้วก็จะมีการที่แบบมีสิ่งดีๆ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาค่ะ ไม่ต้องกลัวกับสิ่งที่จะเจอขึ้น ไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะยากแค่ไหนค่ะ แค่เชื่อมั่นปลุกพลังงานตัวเอง ลืมตาขึ้นมาค่ะ แล้วก็มีสติ นะคะ คุณจะสามารถ จัดการแก้ไขปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ได้แน่นอนนะคะ ก็ขอให้ในเดือนกันยานี้ของคนที่เลือกกองที่1นะคะ ผ่านไปอย่าง ง่ายดายในเรื่องของการเงินก็วางแผนนิดนึงนะคะ ก็ขอให้ชาวกองที่1โชคดีนะคะ ในเดือนกันยาพบกันใหม่ในเดือนตุลาขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ มาค่ะกองที่2นะคะ ใครที่เลือก สีม่วงนี้นะคะ มาดูกันว่าไพ่ว่ายังไงกันบ้าง ตึ๊ดตึ๊ดโอ้โห ไพ่ดาบ เมื่อกี้ก็ดาบ อันนี้ก็ดาบ 3 ดาบมาเลย แล้วก็มี Page of Cups นะคะ แล้วก็3ไม้เท้า ต้องบอกว่า3ดาบจริงๆมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะ มันก็อาจจะหมายถึงว่าแบบในช่วงต้นเดือนมันก็อาจจะมีอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจเรานิดนึง หรืออาจจะหมายถึงว่ามีปากเสียงมีปัญหาหรืออุปสรรคเนาะ อย่างบางทีณช่วงนี้ค่ะ อย่างเช่นสมมุติบางคนอาจจะทำธุรกิจอะไรที่มันอาจจะได้รับผลกระทบกับเรื่องของโควิดอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแบบร้านค้าควรเปิดได้ 100% อะไรนี้มันอาจจะแบบเปิดได้ 50% มันก็จะยังมีอะไรที่แบบว่าเฮ้ยมันยังขัดอกขัดใจเราอยู่ มันยังมีปัญหาเรื่องอุปสรรคอะไรอยู่ หรือให้ระวังปัญหาเรื่องของสุขภาพ ภูมิแพ้ความดันโรคหัวใจนิดนึงนะคะ ระวังเรื่องของคำพูดคำจา ระวังเรื่องของความรักไว้ด้วยก็ได้นะคะ อาจจะมีปัญหามีปากเสียงอะไรเงี้ย แต่ว่ามันมีความหงุดหงิดใจ มันยังมีปัญหาอุปสรรค มันยังมีความยุ่งเหยิงใจ มันยังไม่เป็นระบบอะ แต่แค่ในช่วงต้นเดือนเท่านั้นเอง แล้วก็ในช่วงกลางเดือนนะคะ อาจจะมีอะไรปุบปับฉับพลันเข้ามา โดยที่คุณไม่ได้คิดไว้อะ เหมือนกับอารมณ์ว่า อาจจะบางคนถ้า รอการมีบุตร รอการมีน้องอะไรเงี้ย อาจจะแบบได้รับข่าวดีอะไรเกี่ยวกับแบบบุตรบริวารก็ได้ หรือบางคนที่เขามีลูกแล้วอะไรเงี้ย อาจจะเป็นข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำว่าในช่วงกลางเดือนถ้าปล่อยปลาได้จะดีนะคะ จะมีอะไรเข้ามาปุบปับ หรือจะมีโอกาสมีโชคก็ได้ อาจจะเป็นโชคในเรื่องของกินก็ได้นะ อารมณ์ที่แบบว่าปุบปับรับโชคอะ เป็นอะไรที่แบบไม่ได้คิดไว้ แล้วก็ปลายเดือนค่ะ เรื่องของการงานไปได้นะคะ ก็คืออาจจะมีโปรเจกต์เข้ามาใหม่ หรืออาจจะหมายถึงว่าได้ ติดต่อสื่อสารประสานงานอะไรที่มันแบบได้รับคำตอบอะไรที่ ค่อนข้างโอเคอะค่ะ แล้วก็มีคนเข้ามาช่วย มีผู้ช่วย หรือว่าไปประสานงานที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคือพูดในเรื่องของการงานค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้หนักอะไรมาก ก็คิดว่าเดือนนี้น่าจะแบบงานอะไรที่ทำอยู่ก็คือแบบเบาๆอะ ชิลๆ เรามาดูว่าไพ่ว่ายังไงกันต่อนะคะ อ้อ ใบแรกมาเลย ก็คืออะไรที่คุณทำอยู่อะค่ะ ก็ต้องบอกว่ามันมีความยุติธรรมเกิดขึ้นแน่ค่ะ แต่ว่ามันก็ต้องอาศัยระยะเวลานิดนึงเนาะ อาจจะหมายถึงว่า เฮ้ย มันอาจจะสำเร็จในเดือนตุลาก็ได้ เพราะตาช่างเนาะ ราศีตุลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงว่าแบบ เนี่ยมันก็แบบมีระยะทาง มีขั้นมีตอนอะไรของมันนะคะ สิ่งที่คุณทำ ถ้าคุณทำดีอยู่แล้ว เพราะไพ่ค่อนข้างสีสดใสอะเนาะ ถ้าคุณทำดีที่ผ่านมาทำดีอยู่แล้วค่ะ ยังไงชัยชนะ หรือว่าคุณได้รับความยุติธรรมเกี่ยวกับในเรื่องของผลงาน เรื่องของอะไรอย่างเงี้ยแน่นอน แล้วก็อย่างที่บอกนี่ไงมีการ grand opening จะเปิดตัวใครจะเปิดตัวแฟนหรือเปล่า จะเปิดตัวธุรกิจใหม่ร้านค้าหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ คือแบบเหมือนมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือก็ได้ พบเจอคนรัก มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ แล้วก็ อาจจะมีทางเลือกตัวเลือกเข้ามา หรืออาจจะหมายถึงว่ามีต้องไปเช็คสุขภาพนิดนึง บางคนอาจจะแบบพบเจอคุณหมออะไรอย่างเงี้ย เช็คในเรื่องของความดันโรคกระเพาะหัวใจอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถามว่าเป็นอะไรเยอะไหม คิดว่าไม่น่าจะเยอะนะคะ ให้ระวังแค่แบบใส่ใจในเรื่องของสุขภาพนิดนึงเท่านั้นเอง เรามาดูว่าไพ่ว่ายังไงกันอีก Craft นะคะ Hand Sun Eros แล้วก็ Lion นะคะ โดยรวมก็ต้องบอกว่า คือไพ่5ใบนี้ดีหมดเลยนะคะ เนี่ยไพ่ใบนี้เป็นรูปแบบเหมือนเด็กอยู่ในรถเข็นอะมีการเกิดใหม่แน่นอน หรืออาจจะหมายถึงว่าแบบ เกี่ยวกับเรื่องของ การเริ่มต้นธุรกิจใหม่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นการเกิดลูกอย่างเดียวนะคะ แต่อันนี้มันเป็นเรื่องของการเกิดธุรกิจใหม่ก็ได้ การคลอดใหม่ การทำอะไรใหม่ๆ เปิดร้านใหม่ก็ได้นะคะ หรืออย่างที่บอกบางคนอาจจะได้แบบมีน้องมีลูกได้คลอดลูกเดือนนี้ หรือว่ามีข่าวดีกับเรื่องของการตั้งครรภ์เดือนนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีความเป็นผู้นำ หรืออาจจะหมายถึงว่าต้อง take action ทำอะไรที่ต้องเกี่ยวกับการที่จะต้องแบบเหมือนลงมือทำเองอะ ทุกอย่างจะได้มาจากการลงมือลงแรงเราของเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะมีผู้ช่วย อาจจะมีคนมาช่วย มีคนมา guideline ให้ หรือว่ามีโอกาสดีๆหยิบยื่นมาให้อะค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นจุดเด่น ทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จอะค่ะ เหมือนเป็น The Sun เลยอะ ก็คือแบบ เหมือน มีความสุขอยู่รอบตัว แล้วก็ เป็นช่วงที่ จะสามารถที่จะแบบ จัดการปัญหาหรืออุปสรรคอะไรได้อย่างแน่นอน สมมุติถ้ามีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรมาอย่างเงี้ย คุณสามารถจัดการเคลียร์มันได้ มันกำลังจะบินผ่านไปแล้ว จากการที่แบบคุณ take action ลงมือทำด้วยตัวเองเนี่ยแหละค่ะ เรามาดูค่ะว่าไพ่ว่ายังไงกันอีก inspiration นะคะ ก็ต้องบอกเลยเห็นไหมว่า คือ คุณจะมีแบบเหมือนพบเจอทางออก พบเจอปัญหา หรืออาจจะหมายถึงว่าการวางแผนในเรื่องของอนาคตอะไรอย่างเงี้ย จะมีแบบไอเดียอะไรใหม่ๆเข้ามาแน่นอน แล้วก็คือแบบเหมือนให้ เหมือนเตรียมตัวได้รับ เหมือนเตรียมตัวรับได้เลยอะ จะมีในเรื่องราวดีๆ ข่าวดีๆเข้ามาค่ะ แล้วก็นางฟ้าบอกว่ายังไง เขาบอกว่า ให้ release นะคะ แล้วก็แบบอะไร พลังงานอะไรที่มันเป็นลบๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย clear yourself นะคะ ก็อาจจะหมายถึงว่าไอ้เรื่องอะไรที่มันแบบคับข้องขุ่นข้องหมองใจ หรือว่าคำพูดอะไรที่มันแบบเสียดแทงคนอื่น หรือการคิดลบ หรืออะไรที่มันเป็น negative อะค่ะ จัดการ clear energy ลบๆออกไปให้หมดนะคะ เพื่อที่จะได้รับพลังงานดีๆเข้ามานะคะ แล้วมาดูว่าไพ่แนะนำว่ายังไง นี่ไง คล้ายๆกันเลยอะ cleansing water นะคะ ก็แบบ อาจจะหมายถึงว่าแบบช่วงนี้อาจจะได้ไปแบบพักผ่อนหย่อนใจอยู่กับเรื่องของธรรมชาติ หรืออย่างเงี้ย อาจจะเป็นการคลีนตัวเอง ทำสปาก็ได้นะคะ หรืออาจจะแบบว่า ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนกลับมาแบบ มาใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเอง กลับมาสวยเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่า คือใช้ชีวิตที่แบบ เนี่ยเขาไม่ได้ดูดิ หน้าเขาไม่ได้มีความเครียดอะไรเลยนะ อยู่กับธรรมชาติมีความสุขแบบนอนแช่ในอ่างน้ำมีความอุดมสมบูรณ์มีทั้งสัตว์ดอกบัวมีอะไรอย่างเงี้ย รอบข้างเขาแบบ เต็มไปหมดเลย เดือนนี้ก็อาจจะแบบว่า ถ้าบ้านไหนนะคะ อยากจะปลูกดอกบัวก็ได้นะ ดอกบัวไว้หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับน้ำก็ได้นะคะ สปาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่าธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับน้ำก็ได้ ได้หมดเลยค่ะ ก็ชอบกองที่2ค่อนข้างโอเคอยู่นะคะ ไม่ได้มีอะไรแย่เนาะ ก็ขอให้เดือนกันยาของคุณนะคะ ได้มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ที่ดีๆนะคะ มีการเปิดตัวคนรักงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ระวังปัญหาเรื่องสุขภาพนิดนึง การปวดท้องเนาะ หรือว่าเรื่องของภูมิแพ้ที่เหลือไม่มีอะไรนะคะ ลงมือทำ ทำยังไงได้อย่างนั้นแน่นอนค่ะ ก็ขอให้ชาวกองที่2โชคดีนะคะ พบกันใหม่เดือนหน้านะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ มาค่ะ กองที่3 กองสุดท้ายแล้วนะคะ มาดูว่าไพ่ว่ายังไงกันบ้าง โอ้ The Tower นะคะ Two of Pentacles นะคะ แล้วก็ Four of Pentacles สังเกตว่าในเดือนกันยาในช่วงต้นเดือนคือแบบทุกคนดูเหมือนมีปัญหาอุปสรรคมีอะไรที่เข้ามาแบบไม่ทันได้คาดคิดไม่คาดฝันเหมือนกันเนาะ กองนี้ก็เช่นกัน The Tower อาจจะหมายถึงว่าบางคนนะคะ ให้ระวังการทะเลาะหรือการที่แบบปุบปับฉับพลันกระทันหัน การจบความสัมพันธ์ก็ได้ หรืออาจจะต้องโดนย้ายลาออกอะไรอย่างเงี้ย ให้ระวังไว้นิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนเนาะ แล้วก็ ถ้าใครที่มีการที่แบบรีโนเวทบ้านอยู่ ซ่อมบ้านอยู่ อย่างเงี้ยนะ โอเคได้อยู่ แล้วก็ให้ระวังอุบัติเหตุ หรืออาจจะหมายถึงว่าความซุ่มซ่ามเดินชนโน่นชนนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แค่ในช่วงต้นเดือนเท่านั้น ส่วนในช่วง ปลายเดือน ช่วงกลางเดือนนะคะ ก็อาจจะในเรื่องของการเงินรับซ้ายจ่ายขวา หรืออาจจะหมายถึงว่ามีการต้องตัดสินใจชั่งใจอะค่ะ ของสองสิ่งสองอย่าง แล้วก็แบบ กำลังดูอยู่ว่าอะไรที่มันจะเป็นไปได้ มีการชั่งน้ำหนัก มีการวนเวียน อาจจะมีการกลับมาของคนเก่าก็ได้ค่ะ มันยังเป็นการวนเวียนการพบเจออยู่รับซ้ายจ่ายขวาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ในช่วงปลายเดือนก็จะแบบ เหมือนอยู่ใน safe zone อะ คือก่อนเก็บเงินไว้แน่นอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะหมายถึงว่า ก็ยังแบบ เขาบอกว่าให้เชื่อมั่นน่ะค่ะว่าแบบ เราอะจะอยู่ในที่ที่มันปลอดภัย แล้วก็แบบ เราสามารถ protect ป้องกันมันได้ทุกอย่างไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เรามาดูว่าไพ่ว่ายังไงกันอีก ใบที่1มันเป็นเรื่องของการ support การ ช่วยเหลือก็ได้ ช่วยคนที่เขาแบบตกทุกข์ได้ยากก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงว่ามีคนเขาหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยในเรื่องของการเงินของคุณก็ได้นะคะ แต่จริงๆอะถึงจะเป็น2เหรียญหรือว่าเป็น4เหรียญน่ะ แต่คุณก็ยังมีเงินที่แบบเหลือ มีเงินที่ยังเหลือใช้กว่าคนอื่นก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะทำบุญในเรื่องของการเสริมเงินนะคะ แนะนำทำบุญกับคนยากคนจนคนยากไร้ หรือว่าการ ให้ทานการบริจาคทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองดูนะคะ แล้วก็ กองที่2ใบที่2นะคะ แล้วก็ใบที่3แนะนำคนกองเนี้ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าพบเจอใคร คนใหม่นะคะ ให้ศึกษาดูกันไปยาวๆก่อนนะคะ ระวังเขาจะมีอะไรเบื้องหลัง ระวังในเรื่องของอาหารการกินนะคะ อาจจะแบบอาหารที่กินอาจจะมีความแบบ ไม่สะอาดเลือกร้านนิดนึงนะคะ ถ้าแบบกินพวกปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเน้นในเรื่องของอาหารการกินนิดนึง แล้วก็ สำหรับคนกองนี้ค่ะ แนะนำว่าเดือนนี้ ทำบุญกับทั้งการให้ทานการบริจาคทานแล้วก็ทำบุญกับเรื่องของเด็กด้วยนะคะ วิญญาณของเด็กอาจจะเป็นแบบเด็กที่เขาเคยโดนทำแท้งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเด็กที่เขาเสียก่อนกำหนดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เน้นให้ทำเกี่ยวกับเรื่องของเด็กแล้วก็ทานนิดนึงนะคะของชาวกองที่2ปัญหาเรื่องของการเงินคุณจะได้แบบเหมือนโฟลว์ได้มากกว่านี้ค่ะ มาดูว่าไพ่ว่ายังไงอีกอ้อ เป็นรูปเกือกม้ามาเลยนะคะเขาบอกว่า good luck นะคะ แล้วก็ hat อือฮะอาจจะแบบได้ตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรใหม่ๆหรืออาจจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะสวมหัวโขนใบใหม่ก็ได้ได้หมวกใบใหม่หมวกในที่นี้อาจจะไม่ใช่หมวกที่เป็นหมวกจริงๆนะคะแต่ว่าหมายถึงหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องแบบเหมือน ทำอะไรที่มันแตกต่างกว่าหน้าที่ของเราอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีการแสดงบทบาทอะไรที่มันไม่ใช่เป็นตัวของเราอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็แต่ว่าทำอะไรอะค่ะก็มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้วค่อนข้างที่จะแบบ success อะ ดังเป็นพลุแตกเลยก็ได้นะเป็น The Star แต่ว่านี่ไงทุกอย่างจะต้องเกิดมาจากความอดทนเหมือนเป็นมดอะค่ะมดเขาค่อยๆทำรังอะเนาะกว่าจะทำรังที่มันใหญ่ได้ก็แบบเหมือนมดงานที่ต้องขยันอะซึ่งก็เขาก็จะบอกว่าแบบ ไม่ว่าในเรื่องของการงานของคุณมีความ แบบสำเร็จแน่นอน แล้วก็ มีแบบ Angel หรืออาจจะหมายถึงว่าแบบนางฟ้าคอยที่จะคอยแบบ protect คุณเองอะไรอย่างเงี้ย แนะนำถวายเทียนด้วยนะคะเพื่อแบบเพิ่มแสงสว่างให้กับ ตัวคุณเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยกับนางฟ้าของคุณด้วยนะคะ คนกองนี้อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะคอยดูแลคุ้มครองอยู่แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงเดียวก็ได้นะเป็นผู้ชายก็ได้แต่เห็นหลักๆน่าจะเป็นผู้หญิงนะคะอย่างที่บอกทำบุญกับเรื่องของเด็กด้วย น่าจะแบบช่วยเสริมมากเพราะว่าไพ่ค่อนข้างดีเลยมันกำลังจะ success ในเรื่องของ การงานแน่นอนแล้วที่ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็ได้เพราะจริงๆ The Tower ขึ้นมามันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับตึกก็ได้การทุบการทำลายอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจกระทำเกี่ยวกับเรื่องของแบบพวกงานก่อสร้างงานโครงสร้างอย่างเงี้ยอันเนี้ยค่อนข้างดี ไพ่ขึ้นมาว่าเป็น Third Eye Chakra นะคะก็อาจจะแบบคุณอาจจะมีเซนส์นิดนึงในช่วงนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้ค่ะแนะนำในเรื่องของการนั่งสมาธิเหมือนกันชาวกองนี้นะคะแล้วก็ awakening อะค่ะก็คือแบบว่าเหมือนแบบเนี่ยตื่นมาได้แล้วเราคือตื่นรู้แล้วอะแล้วจริงๆอยากให้นั่งสมาธิเพราะจะได้แบบมีสติตื่นรู้อะจะได้แบบ มันเป็นช่วงเวลาที่แบบเฮ้ยเราต้อง enjoy กับธรรมชาติเราต้อง enjoy กับสิ่งรอบข้างเห็นเปล่าคุณมีความอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งอย่างคุณจะได้เห็นอะไรที่แบบ มันมากกว่าที่คุณคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรืออาจจะมีสัมผัสพิเศษเซนส์พิเศษนะคะแล้วก็ในกองนี้ค่ะ จะเปิดให้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนิดหนึ่งเพราะว่ามีไพ่การเงินขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะเขาก็บอกว่า ติดขัดดิ้นรนอย่างที่บอก2เหรียญอาจจะเป็นรับซ้ายจ่ายขวาหมุนเงินไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอาจจะมีแบบปัญหารายจ่ายอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะก็ได้นะคะเขาก็แบบว่า ลองเขียนละครบทใหม่ดูอะค่ะก็อ๋ออันนี้เขียนละครบทใหม่ค่อนข้างตรงกับ Hat เนาะ ก็คือเหมือนกับว่า อาจจะต้องเปลี่ยนชีวิตใหม่ที่ตัวเองเขียนอย่างที่บอกว่าทำหน้าที่อะไรอย่างใหม่ๆก็ได้หรืออาจจะแบบสวมบทบาทอะไรที่มัน ไม่ใช่ตัวเราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแล้วก็ การ ติดขัด อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะหมายถึงว่าแบบในเรื่องของการเงินตอนเนี้ย ที่อาจจะต้องมีการวางแผนเรื่องของการเงินนิดหนึ่ง ก็ ลองพยายามหาทางดูวางแผนดูนะคะตั้งสติดูค่ะแล้วก็การเงินจะสำเร็จและจะผ่านไปได้มาจากการลงมือทำแน่นอนคนกองนี้ไม่ได้มาจากโชคนะคะแต่แนะนำว่าทำบุญในเรื่องของการให้ทานแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเด็กนะคะเรื่องของการเงินจะได้ไม่มีปัญหาติดขัดนะคะแล้วก็ ไพ่บอกมาเลยนี่ไงเพิ่มอีกอันหนึ่ง meditation ค่อนข้างตรงกับ third eye เปล่า ดังนั้นก็คือแบบมันเป็นช่วงเวลาที่1คุณต้อง อยู่นิ่งๆต้องตื่นรู้ต้องมีสติอยู่กับตัวเองต้องทำสมาธิอะค่ะ สมดุลร่างกายสมดุลจักราหรือบางคนอาจจะแบบถ้ามีสมาธิดีๆเลยหรือว่าสามารถนั่งได้เลยก็คือจนถึงแบบเปิดตาที่3ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจจะดีมากค่ะเป็นช่วงที่แบบเนี่ยเป็นช่วงเวลาของการทำสมาธิอะค่ะน่าจะช่วยให้ทุกเรื่องค่ะมันผ่านพ้นไปได้อย่าลืมไปถวายเทียนด้วยนะคะก็ขอให้ชาวกองที่3โชคดีนะคะแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ